สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดนะคะก็จะมาสอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่อง การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นชั่วโมงที่1นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดก็มีกิจกรรมเกมนะคะ มาให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดกันนะคะ กิจกรรมเกมนะคะมีชื่อว่าคณิตคิดเร็วค่ะ ซึ่งโจทย์นะคะในชั่วโมงนี้นะคะก็จะเป็น 5 นะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ เลข 2 แล้วก็สี่เหลี่ยมเลข 4 เท่ากับ 6 วิธีการเล่นเกมนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะนำเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ เครื่องหมายคูณ และเครื่องหมายหารนะคะ ทั้ง 4 เครื่องหมายนี้นะคะ ไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อให้มีผลลัพธ์เท่ากับ 6 ให้ได้นะคะ โดยที่นักเรียนจะเลือกเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายนะคะสามารถใช้ซ้ำกันได้นะคะ ก็ให้นักเรียนวิเคราะห์ดูนะคะว่าในสี่เหลี่ยมช่องแรกนักเรียนจะใส่เครื่องหมายอะไรนะคะ โดยเลือกจาก4เครื่องหมายที่โชว์อยู่นะคะ ช่องที่2ก็เช่นกันนะคะ เดี๋ยวครูมดนะคะก็จะจับเวลานะคะ1นาทีนะคะ ให้นักเรียนนะคะได้คิดกันนะคะเริ่มจับเวลาค่ะ เดี๋ยวถ้าครบ1นาทีแล้วนะคะครูมดนะคะจะเฉลยคำตอบให้นักเรียนดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีก 30 วินาทีสุดท้ายนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ ครบ1นาทีแล้วนะคะเรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็คือเราจะใช้หลักการนะคะ การคิดนะคะ การบวกลบคูณหารละคนนะคะ โดยขั้นตอนการคิดนะคะ บวกลบคูณหารละคนนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดนะคะ โจทย์ของเรามีวงเล็บนะคะ เราจะดำเนินการคิดในวงเล็บก่อนนะคะ แต่อันนี้เนื่องจากโจทย์ไม่มีวงเล็บนะคะ ในขั้นที่2นะคะ ก็คือถ้ามีเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารใช่ไหมคะ ให้เราคิดเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารก่อน ถ้าในกรณีที่มีทั้งเครื่องหมายคูณและเครื่องหมายหารหลายเครื่องหมายนะคะ ก็ให้เราเริ่มคิดเลขนะคะ เครื่องหมายคูณหรือหารเนี่ยที่อยู่ทางซ้ายมือสุดเราก่อน แล้วก็ไล่ไปทางขวานะคะ จากซ้ายไปขวา ทีนี้ในขั้นที่3นะคะ เราจะคิดนะคะ คิดการบวกหรือการลบนะคะ เป็นลำดับที่ 3 ในขั้นที่ 3 นะคะ ก็คือถ้าในกรณีที่มีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบหลายเครื่องหมายนะคะ ในโจทย์ข้อเดียวกันนะคะ ก็คือให้ใช้วิธีการคิดเครื่องหมายบวกหรือลบเนี่ยที่อยู่ทางซ้ายมือเราก่อน แล้วก็ไล่ไปทางขวาอย่างนี้นะคะ ดังนั้นในช่องแรกนะคะ ครูมดก็จะใส่เป็นเครื่องหมาย คูณนะคะ ครูมดต้องการให้เป็น 10 เพราะว่าเครื่องหมายคูณแล้วก็ เครื่องหมายช่องที่2นะคะครูมดจะใช้เครื่องหมายลบนะคะ เพราะว่าถ้าระหว่างเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายลบอะลำดับการคิดนะคะ ก็คือมันไม่มีวงเล็บเนาะเราก็จะคิดที่เครื่องหมายคูณก่อนนะคะ ก็คือเอา5คูณ2ได้เท่ากับ10นะคะ เมื่อได้10แล้วเราค่อยไปดำเนินการลบเป็นขั้นที่3นะคะ10ลบ4จึงเหลือเท่ากับ6นั่นเองนะคะ ใครที่คิดได้นะคะปรบมือให้ตัวเองรัวๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังคิดไม่ได้นะคะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเก่งเองนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ย้อนกลับมาที่เนื้อหาบทเรียนของเรากันค่ะ ก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เป็นชั่วโมงที่1นะคะ ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะคะ คือ 1 นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปนะคะ และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนรู้จักไหมคะว่าลักษณะหน้าตารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นยังไง ก็คือลักษณะหน้าตารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็เป็นตามที่ครูมดวาดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่คือสี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็คือความกว้างนะคะ อันนี้ก็คือด้านยาวนะคะ สี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์มุมฉากจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ใส่สัญลักษณ์มุมฉากมานะคะ อันนี้คือเขาจะใส่มา เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากอีกรูปหนึ่งก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จัตุรัสก็คือด้านทั้ง4นะคะ จะยาวเท่ากันนะคะ จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือ มุมทั้ง4มุมนะคะ เป็นมุมฉาก มุมทั้ง4มุมเป็นมุมฉากนะคะ แล้วก็ด้านทั้ง4นะคะ ยาวเท่ากันนะคะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็คือเราเรียกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ไปดูโจทย์ปัญหาของเรากันได้เลยค่ะ โจทย์ปัญหาของเรานะคะ โจทย์มีอยู่ว่า ครูนะคะ ครูมีผ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 120 เซนติเมตร ต้องการเย็บดิ้นเงิน ติดขอบโดยรอบเพื่อทำเป็นผ้าปูโต๊ะ ครูต้องใช้ดิ้นเงินยาวอย่างน้อยกี่เซนติเมตรนะคะ คำว่าดิ้นนะคะ ความหมายของคำว่าดิ้นนะคะ หมายถึงเส้นเงินหรือเส้นทองนะคะ หรือเส้นทองแดงสำหรับปักลวดลายนะคะ บนผ้าหรือแพรนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มาวิเคราะห์นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ความยาวของดิ้นที่ครูใช้นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ผ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 120 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปวิธีคิดนะคะ จากโจทย์นะคะ ก็คือวิธีคิดของเรานะคะ ก็คือจะหาความยาวของดิ้นได้อย่างไรนะคะ โดยวิธีคิดก็คือเราจะใช้การวาดรูปเพื่อช่วยหาคำตอบนะคะ ในเมื่อโจทย์บอกว่าเป็นผ้าเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ยาวด้านละ 120 เซนติเมตร ครูมดก็วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องใส่สัญลักษณ์การเท่ากันของด้านด้วย ก็จะเป็นขีดนะคะ การเท่ากันของด้าน แสดงว่าทั้ง4ด้านนี้มีความยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็ยาวด้านละ 120 เซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะ วิธีทำของเรานะคะ เมื่อเราวาดรูปได้แล้วนะคะ วิธีคิดนะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำก็จะเขียนว่าเนื่องจากนะคะ เนื่องจาก ความยาวของดิ้นเงินที่ใช้เท่ากับความยาวรอบรูปของผ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากรูปความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับ 4 คูณ 120 เท่ากับ 480 เซนติเมตร พูดเพิ่มเติมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เดี๋ยววาดภาพดีกว่าเนาะ เพิ่มเติมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คือด้านทั้ง4ยาวเท่ากันนะคะ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ ด้านทั้ง4ยาวเท่ากันนะคะ ซึ่งด้านทั้ง4เนี่ยเขายาวด้านละ 120 ซมจุด ทีนี้นะคะ เนื่องจากการหาความยาวรอบรูปนะคะ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือ เป็นการเอาความยาวนะคะของด้านทุกด้านนะคะ มาบวกกันนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมานะคะ อย่างเช่นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ ก็คือยาวด้านละ 120 เวลาหาความยาวรอบรูปนะคะ ก็เอา 120 นะคะ มาบวกกันทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ก็จะได้ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมานั่นเองนะคะ เท่ากับ 480 สมจุด แต่เนื่องจากว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ด้านทุกด้านเขาจะมีความยาวด้านเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ จากที่เราจะมาเขียนว่า 120 บวกกันเนี่ย 4 ครั้งเนี่ย เราก็เปลี่ยนใหม่โดยการใช้ 4 คูณ 120 ก็เท่ากับ 480 นะคะ ที่เหตุผลว่าเหตุผลที่เอา 4 มาคูณ เพราะเนื่องจากว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเดียวที่ด้านทุกด้านนะคะ เขายาวเท่ากันนะคะ เพียงแค่ว่าเรารู้ว่าความยาว 1 ด้านยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เมื่อเขาให้เราหาความยาวรอบรูปปุ๊บ เราจำไว้เลยว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แล้วก็มี 4 ด้านเพราะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็เอา 4 ไปคูณกับความยาวด้าน 1 ด้านได้เลยนะคะ เราก็จะได้ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาสรุปนะคะ สรุปดังนั้นนะคะ ดังนั้นครูต้องใช้ดิ้นเงินยาวอย่างน้อย 480 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ตอบนะคะ เป็น 480 เซนติเมตร เป็นเลขไทยนะคะ ตอบ 480 เซนติเมตร นะคะ เอาต่อมานะคะ เราก็จะไปตรวจสอบกันนะคะ ตรวจสอบนะคะ ก็คือเราจะตรวจสอบได้อย่างไรว่า 480 นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ วิธีตรวจสอบก็คือ เราต้องหาว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีความยาวรอบรูปนะคะ 480 เซนติเมตร จะมีความยาวด้านละเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเราจะคิดย้อนกลับนะคะ ก็คือเราหาความยาวรอบรูปมาได้แล้วใช่ไหม เราจะคิดย้อนกลับนะคะ ก็คือเราจะหาความยาวด้านนะคะ เมื่อเราได้ความยาวรอบรูปแล้ว แล้วเราจะไปคิดย้อนกลับหาความยาวด้าน เราก็จะหาได้โดยการนำเอาความยาวรอบรูปตั้งนะคะ แล้วหารด้วยจำนวนด้านนะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเขามี 4 ด้านใช่ไหมคะ จึง 480 ตั้งและหารด้วย 4 นะคะ ผลที่ได้จากการหารนะคะ ก็คือ 120 นะคะ ซึ่ง 120 เนี่ยคือความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งตรงสอดคล้องกับโจทย์นะคะ แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นนะคะ สรุปได้เลยนะคะว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาสรุปนะคะ สรุปนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเนี่ยอาจใช้กระบวนการแก้ปัญหาตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ในขั้นที่1เลยทำความเข้าใจปัญหาคือทำความเข้าใจแล้วแยกให้ได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ ขั้นที่2เลยวางแผนแก้ปัญหา การวางแผนแก้ปัญหาเนี่ยก็คืออาจทำได้โดยวาดภาพประกอบนะคะ หรือเขียนข้อความนะคะลำดับการคิดของเรานะคะ ขั้นที่3นะคะดำเนินการตามแผนก็คือเอา แผนที่วางไว้ในขั้นที่2เนี่ยมาดำเนินการโดยการแสดงวิธีทำนะคะ แล้วก็ขั้นที่4เลยตรวจสอบนะคะ ก็คือเอาคำตอบที่เราคิดได้นะคะ ไปตรวจสอบหาความสัมพันธ์หรือความเชื่อมโยงกับสิ่งที่โจทย์ให้มาหรือตัวเลขที่โจทย์ให้มานะคะ ถ้ามีความ สัมพันธ์การสอดคล้องการเชื่อมโยงกันแสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้น เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูใบงานนะคะของเราในชั่วโมงนี้กันเลยดีกว่าค่ะใบงานของเราในชั่วโมงนี้คือใบงานที่ 13 นะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหาความยาวรอบรูปนะคะของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นชั่วโมงที่1นะคะ เดี๋ยวไฟล์ใบงานที่ 13 นี้นะคะครูมดจะแนบเป็นไฟล์ต่อจากคลิปวิดีโอการสอนให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถไปเปิดดูและดาวน์โหลดกันได้นะคะ โจทย์นะคะก็จะคล้ายกับตัวอย่างในคลิปเลยนะคะ โจทย์นะคะก็คือครูมีผ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 160 เซนติเมตรต้องการเย็บดิ้นเงินติดขอบโดยรอบนะคะ เพื่อทำเป็นผ้าปูโต๊ะ ครูต้องใช้ดิ้นเงินยาวอย่างน้อยกี่เซนติเมตรนะคะก็คือครูมีการเปลี่ยนตัวเลขเนาะเพื่อที่ว่าก็จะดูว่านักเรียนเนี่ยสามารถคิดเลขได้ไหมนะคะ แล้วก็วิเคราะห์โจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามหรือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ก็คือเดี๋ยวนักเรียนก็วิเคราะห์นะคะ ดูจากตัวอย่างมานะคะ วิธีคิดด้วยนะคะ วาดรูปอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะ การทำใบงานที่ 13 นี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำใส่ใน สมุดปกอ่อนเล่มสีเหลืองวิชาการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของเราโดยให้นักเรียนทุกคนขึ้นหน้าใหม่ พื้นที่ในการทำงานนะคะครูมดให้ไม่เกิน2หน้ากระดาษนะคะ หรือใครจะใช้หน้าเดียวก็ได้ หรือใครจะใช้ถึง2หน้ากระดาษก็ได้ แต่ห้ามเกินนะคะ ดังนั้นไฟล์การส่งงานนะคะครูมดจะสร้างไฟล์การส่งงานเนี่ยไว้2ไฟล์ด้วยกันนะคะ ไฟล์ส่งงานที่1เป็นการส่งงานหน้าที่1ที่ในหน้าที่นักเรียนทำนะคะ ไฟล์ส่งงานที่2จะเป็นการส่งงานหน้าที่2หน้าที่นักเรียนทำนะคะ ดังนั้นถ้าหากนักเรียนคนใดใช้พื้นที่ในการทำใบงานที่ 13 นี้แค่หน้าเดียวนักเรียนถ่ายหน้าเดียวของนักเรียนนะคะ ส่งมาในไฟล์งานที่1ไฟล์เดียวนะคะ ไฟล์งานที่2หนูไม่ต้องส่ง แต่ไฟล์งานที่2นะคะครูมดสร้างมาเพื่อรองรับสำหรับนักเรียนบางคนที่ใช้พื้นที่ในการทำใบงานนะคะถึง2หน้ากระดาษนะคะ ก็คือถ้าใครทำ2หน้ากระดาษนะคะ เอาใบงานที่1ส่งไฟล์งานที่1แล้วก็เอาใบงานที่2ถ่ายหน้าที่2ส่งไฟล์งานที่2นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะเมื่อเรียนจบแล้วนะคะ ก็เปิดใบงานแล้วก็ทำงานแล้วก็ส่งงานครูมดทันทีเลยนะคะครูมดจะรอตรวจงานนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ